สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gooda TV สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมรีวิว การแนะนำเกม Heroes of Incredible Tales สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอกล่าวถึง การเก็บเลเวลที่เร็วขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีการอัป patch มาแล้วก็ประมาณ 2 วันนะครับ ก็คือ เมื่ออัป patch มาเนี่ย สิ่งที่เข้ามานะครับ ก็คือ map ที่หลายๆคนรอคอยนะครับเกาะลวงตาครับผม นี่เลยครับ นี่คือบ่อเงินบ่อทองนะครับนี่ครับของชาว HIT เลยครับเนี่ยครับนี่คือสถานที่ที่จะทำให้ทุกท่านนะครับ อัพเลเวลได้เร็วมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ map นี้เลยนะครับ ช่วงที่มีการเปิดตัวละครใหม่นะครับ ตัวธนูนะครับ map นี้ก็จะหายไปนะครับ เนื่องจากเมื่อมี map นี้ก็จะทำให้อัพเลเวลได้เร็วมากเลยนะครับ ตรงนี้จะ EXP เยอะมากเลยนะครับ แต่ส่วนที่จะข้อเสียก็คือเงื่อนไขครับ มันเป็นเงื่อนไขมันไม่ใช่ข้อเสียครับ ก็คือว่าเมื่อมันมีค่า EXP มากขึ้นนะครับ มันก็จะกินรองเท้าผจญภัยเยอะมากเลยครับตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ เข้ามาใน map นี้นะครับเกาะลวงตานะครับ เกาะลวงตา จะทำให้ท่านอัพเลเวลแบบติดจรวดกันเลยครับ <laughs> ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเก็บเลเวลได้ประมาณ 20 เลเวล 20 นะครับ ก็ท่านก็มาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ patch ใหม่เนี่ย ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ costume นะครับ อันนี้ผมยังไม่เข้าใจนะเนี่ยที่บวกเลเวล 20 อะไรเงี้ยยังไม่เข้าใจนะครับตรงนี้ ก็ ไม่ทราบว่ามันจะมีผลยังไงกับ status นะครับ แล้วที่ผมอยากจะมาแนะนำให้ทุกเพื่อนได้ เห็นกันนะครับ ตรงนี้นะครับช่วงเวลากอบโกยนะครับ ช่วงนี้ครับเป็นกิจกรรมกอบโกยนะครับ กิจกรรมนี้ นักเล่นเกมนะครับ นักเล่นเกม Heroes of Incredible ทุกคนนะครับ รู้ดีนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะทำให้ท่านเนี่ยอัพเลเวลได้เร็วมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไปดูกันเลยครับ นี่กิจกรรม พิเศษนะครับ นี่เลยครับตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขเวลาเนี่ยมาดูเงื่อนไขเวลาก่อนตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ ถึง 7 ธันวาคมนะครับ รีบเลยนะครับ ใครที่เห็นคลิปผมนะครับ รีบเลยนะครับ วันนี้ก็ วันที่ผมบันทึกเนี่ยก็วันที่ 26 นะครับ เหลือเวลานะครับยังเหลืออีกยาวนะครับเนี่ยเก็บเลยครับเนี่ยเงื่อนไข ต่อไปเงื่อนไขของแต้มนะครับที่เราจะได้มานะครับ การผ่านด่านนะครับ ในโหมดผจญภัยก็ 1 แต้มนะครับ ก็ที่เราไป ผจญภัยทั่วไปนะครับแบบทั่วไป ผ่านวิหารก็ จู่โจมนะครับพวกผ่านวิหารนี่ก็คือไปเก็บหินนะครับ เก็บหินฟรีนะครับ ใน โหมดมีแล้วก็เนี่ยโหมดจู่โจมนะครับ ในโหมดจู่โจมได้ 3 แต้มเลยนะครับ แต่ที่จะได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือสังเวียนวิวาทแล้วก็สนามประลองนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ให้ท่านเข้าบ่อยๆเลยนะครับ ช่วงเนี้ย เข้าไป ยำไปเป็นหมูสนาม <laughs> รีบเลยนะครับ ตรงนี้ต้องยอมนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้จะได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ก็ ถ้าเป็นวิวาทเนี่ยนะครับมันก็จะ เสียเวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น สนามประลองเนี่ย จะดีมากเลยนะครับ ก็คือว่าเราก็รีบไป ถอดเสื้อถอดผ้าเลยครับ <laughs> เอาแบบลดป้องกันเข้าไปแล้วก็ ยืนเฉยๆให้เขาฆ่าเลยครับนี่ตรงนี้ <laughs> ยืนเฉยๆเลยครับเนี่ยเร็วๆนะครับ10 ครั้ง 10 ครั้งนะครับ มีโอกาส 10 ครั้งมันก็จะ เรียน ดีเลย์นะครับ เรื่องเวลา ให้เราก็มาเก็บ เลเวลในด่านผจญภัยทั่วไปเนี่ยครับ ฆ่าเวลาไปนะครับ ตรงนี้ นะครับก็ เงื่อนไขนะครับในการเปิดกล่องนะครับ ก็คือ ใช้ 10 แต้มในการเปิด 1 ครั้งนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ก็คือของรางวัลที่จะสุ่มนะครับ การเปิดนี่ใช้แต้ม 10 แต้มนะครับ ต่อครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็ จะมีทั้งทองนะครับ random ตั้งแต่ 5,000 ไปจนถึง 50,000 นะครับ คะแนนผจญภัยนี่ตรงนี้ต้องการมากเลยนะครับ คะแนนผจญภัยเนี่ย30คูณ30คูณ50คูณ100เนี่ย ถ้าโชคดีได้100ตลอดนี่ <laughs> ก็ดีนะครับ boost EXP นะ boost EXP นี่ก็เป็น ไอตรงนี้มี ทุกอย่างครับดีหมดครับของเนี่ยของในเกมเนี้ยที่ให้ random เนี่ยสะสมไว้เลยนะครับ แต้มเนี่ย เราเอามาเนี่ย มาเปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ นี่ เอาทีเอาทีขอเอาหมดเลยไหม นี่อันนี้บัตรเสร็จสิ้นนะครับ เอาหมดเลยดีกว่า <laughs> เสร็จสิ้นทันทีเอา นี่ครับ ใช้10แต้มต่อครั้งครับแต่เงินเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เลยครับเงิน <laughs> มันหาได้อยู่นะครับ เปิดให้หมดเลยครับงั้นคะแนนผจญภัยครับ ต้องการคะแนนผจญภัยครับ โอ้ หมดแล้วครับ นี่ครับ เมื่อสะสมนะครับ ในเปิดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะใช้10แต้มใช่ไหมครับมันก็จะมานับตรงเนี้ย ว่าเราเปิดกี่ครั้งนับรวมนะครับเนี่ยแต้มเปิดที่ขาเปิดอ่ะ เนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้อีกครับเนี่ย เราก็จะได้โบนัสนะครับตรงนี้เป็นโบนัสนะ เนี่ยก็อย่างนี้ผมก็เปิดไปแล้วนะ เนี่ยก็เปิด70ครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าบวกได้70ถ้าเปิดได้อีก70แล้วก็90แล้วก็เปิด100ครั้งเนี่ยนี่ครับก็จะได้ตามนี้ รับได้รอบเดียวนะครับไอ้ข้างล่างเนี่ยแต่ตรงนี้ไม่มีรอบนะครับคุณสามารถที่จะเปิดได้ตลอดเลยนะครับจนถึงวันที่7นะครับ7ธันวานะครับรีบเลยครับรีบเลยนี่ตรงนี้ครับ นี่ที่จะทำให้คุณเนี่ยโอ้ มีคะแนนผจญภัยเยอะมาก หลังจากที่คุณกด เพื่อรับของแล้วนะครับ ก็ให้กดออกจาก เกมนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่ครับ ตรงนี้ผมก็ จะยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวก็ หมดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะถึงจะออกครับ นี่นะครับ2อย่างนี้นะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแค่นี้นะครับ2อย่างนี้นะครับ แมปใหม่นี้นะครับเกาะลวงตานี้นะครับเนี่ย ครับ นี่คือมันมี3ด่านนะครับ เรามาเก็บด่านสุดท้ายนะครับเนี่ยด่านที่3เนี่ยมันจะมีของ สีฟ้าไว้ตีบวกนะครับหินเนี่ย ตรงนี้ก็สูงสุดนะครับสำหรับใครต้องการอัพเวลเนี่ย ตันที่70เนี่ยประมาณตรงนี้เลยครับ <laughs> แมปสุดท้ายนะครับเนี่ย ตรงนี้จะ คุณสามารถเลเวล70ได้ภายในเนี่ยถึงวันที่7เนี่ยได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่มาทีหลังนะเล่นข้างหลังเนี่ย ถ้าคุณเลเวลอยู่ประมาณ50เนี่ยคุณถ้าเป็นตัวหลักของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับรีบเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็อีกสักนิดครับในเรื่องของ Special Shop เนี่ยครับ ตัวนี้ ก็ ดีมากเลยนะครับ มันผลาญเพชรดีมาก <laughs> มันผลาญเพชรผมดีมากเลยครับ ตรงนี้ครับผมสะสมไม่ได้เลยครับ มันยั่วกิเลสมากเลยนะครับเนี่ยตรง Special Shop เนี่ย <laughs> ผมกดซื้อทุกทีเลยครับเนี่ยนี่เห็นของเนี่ย ตรงนี้นะครับมาดูในเรื่องของเสื้อผ้านะครับ ในเรื่องของธนูเนี่ยอาวุธของธนูเนี่ยผม จากที่ผมได้ดูมาแล้วนะครับ ก็ได้ข้อสรุปนะครับ อันเนี้ยสำหรับผมนะครับ ผมชอบอันเนี้ย skill เนี่ยครับ unique skill เนี่ย skill เนี้ยดีมากเลยครับ คือมัน delay มันอยู่กลางๆครับ แต่มันแรงกลางๆครับ ผมว่าในการใช้วนๆเนี่ย ผมว่าตัวนี้ดีสุดแล้วนะครับสำหรับธนูนะครับ ตอนเนี้ย ก็คือ unique skill ของอาวุธเนี่ย นะครับ ก็คือเป็นเนี่ยนะครับ ตัวที่2นะครับ เรามาดูกันว่าเลเวล30 มันจะ เท่าไหร่ ตรงนี้ก็อยู่ที่พลังโจมตีก็อยู่ที่ 20,000 นะครับ คร่าวๆนะครับนี่ก็ 20,000 นี่เท่าโจมตีเท่ากันนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยต่ำหน่อยนะครับ เพราะว่า crit rate มัน damage มันเยอะ critical damage ก็ไม่ได้ครับ หลังจากที่ผมได้ลองไปใช้ดูแล้วผมว่าไอ้ตัวนี้ อาวุธอันที่2เนี่ยดีครับ โอเคครับ สำหรับ นี่ก็เป็น user ที่2นะครับ ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย นะครับ นี่คือตัวละครแรกที่ผมสร้างนะครับ ตัวละครทวนนะครับไม่ใช่เคียวสิ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เลเวล60ครับ เล่น2 user เลยครับ user ที่3ที่4ก็มีครับ แต่ไม่เอามาให้ดู <laughs> เอาแค่เนี้ย user นี้ครับ นี่คือผมเล่นทีหลังสุดนะครับ ผมยังมาได้ถึง60นะครับ เล่นแค่ ภายในเดือนเดียวนะครับ เล่นแบบ ไม่ได้เล่นเป็นเอาตายเลยนะครับตัวนี้ก็มีเวลาก็เล่นนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ที่ท่านจะ เป็นเทพนะครับ การเก็บเลเวลเนี่ยขอบอกก่อนว่ามัน ถึงคุณจะเลเวลสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้ ถ้าคุณเก็บเลเวลเร็วเนี่ย คุณก็ต้องมีทรัพยากรในเรื่องการตีบวกนะครับ เพราะว่าเกมนี้ ถือของเทพได้ตั้งแต่ เลเวลเล็กๆนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ จัดเซตนะครับ ในส่วนนี้ เสื้อผ้าเนี่ยผมก็ ใช้เป็นนี่ครับ สำหรับผู้เล่นหลังๆเนี่ยครับก็ใช้ ไอ้ที่สูงสุดนี่ก็คือซีซั่น2นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้หาไม่ยากแล้วนะครับ ก็คือ ท่านก็สะสมเพชรก่อนครับ แรกๆก็จะ ได้เพชรเยอะอยู่แล้วนี่เอามาซื้อตรงนี้เลยครับ Special Shop ครับ นี่ครับ เนี่ยนี่เลยเนี่ย หาไม่ยากแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ ใครชอบง่ายๆครับ แต่ก่อนมันจะมีอยู่2วิธีนะครับในการหาชุดซีซั่น2เนี่ยใน patch ก่อนๆนะครับ ก็คือเรามาซื้อตรงร้าน นี่นะครับ ก็มาหาได้จากตรงนี้ครับ นี่นะครับ ซื้อตรงนี้ 3,000 นะครับ ใช้เพชร 3,000 แล้วก็ใช้ ปีกนก ผมเรียกปีกนกแล้วกันนะครับ ก็ 3,000 เหมือนกันครับ ซื้อได้2แบบนะครับใช้ซื้อได้ เนี่ย ครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการ หลอมรวมครับ การที่จะหาอาวุธ ใน ซีซั่น2เนี่ยอาวุธซีซั่นชุดทั้งชุดทั้งอาวุธนะครับ แล้วก็เปิดการ์ดครับ อันนี้ผมเปิดการ์ดได้นะครับเนี่ย ครับ ก็ แล้วแต่นะครับ มัน random นะครับ ถ้าอย่างเงี้ย นี่คือ patch ก่อนๆนะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็โชคดีนะครับ ตีบวกได้เนี่ย หลอมรวมได้ อันนี้ครับ สองอันเนี้ย ผมหลอมรวมได้ครับ เนี่ย มันเลยไม่ตรงนะครับ มันโชคดีที่มันตรงกันสองอันเนี้ย ปลอกแขนเนี่ยผมยังตีบวกไม่ได้ครับแล้วผมก็หาไม่ได้ด้วย <laughs> นี่ผมดูในช็อปมันก็ยังไม่ค่อยโผล่มาให้ผมซื้อเลยเนี่ย รออยู่เนี่ย ผมรออยู่เนี่ย มันไม่มีอ่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นอย่างเงี้ย มันมีตัวนี้มาครับ มันทำให้เราหา เสื้อผ้าแล้วก็อาวุธซีซั่น2ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลากอบโกยนะครับ ตรงไหนที่จะ ได้เยอะที่สุดอย่างที่ได้เห็นกันนะครับ ก็นี่นะครับ ในส่วนของสนามกีฬาครับ ล่างซ้ายนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็วิหารนะครับ วิหารนะด้านบนนะ ด้านบนอันที่2นะครับ จากซ้ายนับจากซ้ายครับ นี่ครับวิหารนะครับนี่ตรงนี้หาก้อนหินเนี่ย นี่เลยครับมาตรงนี้นี่ก็จะได้เยอะนะครับอันนี้ก็ได้3นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับแล้วก็จู่โจมเนี่ย จู่โจมนี่ก็ได้3นะครับเนี่ย จู่โจมก็ต่อวันเนี่ย10 ครั้งต่อวันนะครับ รีบรีบเลยนะครับทำทุกวันเนี่ยสะสมแต้มไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้2ที่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ10 ครั้งนะครับเนี่ย10 ครั้ง ครั้งมันก็จะดีเลย์นะครับเราก็รอไปทำอย่างอื่นรอครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้จะนานหน่อยนะครับไอ้ตรงวิวาท นะครับ โอเคนี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ให้มาทำทุกวันเลยนะครับ มีเวลามาทำเลยนะครับเก็บสะสมแต้มครับเพื่อรับของรางวัลกิจกรรมครับช่วงนี้กิจกรรมสุดยอดนี่ครับ ช่วงเวลากอบโกยของ ผู้เล่น เกม HIT เลยครับเกมนี้ครับ <laughs> ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมก็มาคลิปนี้ก็มาบอก ในส่วนของ เคล็ดลับมันไม่ใช่เคล็ดลับก็คือวิธีนะครับ นี่คือสูตรนะครับที่ จะเร่งเลเวลของท่านนะครับให้เร็วกว่าเดิมนะครับ นี่ตัว user อีก user หนึ่งของผมนะครับเนี่ยเล่นทีหลังเนี่ยเห็นไหมครับนี่ตัวละครที่2ครับผมจะปั้นตัวนี้ครับตัวธนูเนี่ย นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ มีเวลาครับ เก็บเลยครับรีบเลยครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีคงมีเพียงเท่านี้นะครับมาแนะนำในเรื่องส่วนของการเก็บเวล ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมจากปกตินะครับในช่วงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ